เอาใจคนที่ชอบซุ้มเมทัลชีทสีขาวน่ารักน่ารักแบบนี้กันค่ะ วันนี้ SK จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มขนาด3คูณ2เมตรนะคะ เป็นซุ้มเมทัลชีทสีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ โครงสร้างนะคะ ก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีเลยนะคะ ทุกคนแข็งแรงทนทานแล้วก็เป็นมาตรฐานของการทำซุ้มกันสนิมอีกด้วย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าขอเป็นไฟห้อยเชือก 3 เส้นนะคะ SK จัดให้แบบไม่รีรอเลยค่ะตัวนี้นะคะจะมีบาร์ไม้ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในแบบนี้เลยนะคะ ตัวบาร์ไม้นะคะ เราพ่นเคลือบอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนกันน้ำกันรอยขีดข่วนด้วยนะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าต่างเปิดออก 3 ด้านนะคะ ให้ feel โล่งๆโปร่งสบายนะคะ ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบความอึดอัด ตัวนี้นะคะมีชั้นวางของให้ 2 ชั้นแล้วก็ไปพร้อมกับซิงค์น้ำด้วยค่ะ ระบบไฟเดินท่อร้อยสายอย่างดีเลยนะคะ ที่ใช้สอยด้านในนะคะ ก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ จัดไปพร้อมกับไฟห้อยเชือกนะคะ กับหลอดไฟวินเทจสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากมีหน้าร้านสวยๆจึ้งๆแบบนี้นะคะ ก็รีบทักมาเลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ อย่ารีรอกันนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเรายังให้ไปพร้อมกับดวงไฟฝังฝ้าสี warm light เปิดตอนกลางคืนนะคะ สะดุดตาสะดุดใจสุดๆ หรือจะเปิดตอนกลางวันเนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ซุ้มเด่นราคาดีแบบนี้ต้องที่ SK เท่านั้นนะคะ รีบติดต่อกันมาเลยนะคะทุกคน